อร่อยติดปากวันนี้ฮะเดี๋ยวไปดูข้าวแกงหน่อย เขาบอกว่ามีข้าวแกงราคาถูกครับอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
สิบ บาท อิ่มท้อง อิ่มกระเป๋านะครับแล้วก็อิ่มจังด้วยไปดูกันหน่อยครับอ่านี่ฮะสิบ
จริงเหรอสิบบาทยุคนี้เหรอ
บาทก็มีอยู่จริงนะครับพาไปที่ร้านข้าวแกง สิบ บาทป้าคนึงครับอยู่ภายในวัดโคกมะตูมจังหวัดพิษณุโลกครับเปิดขายข้าวแกงราคาประหยัดขวัญใจคนรายได้น้อยครับก็กับข้าว หนึ่งถึงสอง อย่างราคาจานละ สิบ บาทใส่ห่อกลับบ้านก็ สิบ บาทราคาเดียวนะจ๊ะครับมาดูกับข้าวกันหน่อยครับมีหลากหลายเมนูครับไม่ว่าจะเป็นแกงไก่มะระแกงขี้เหล็กแกงเขียวหวานไก่แกงหมูฟักทองไข่ลูกเขยนะครับผัดหัวไชโป๊นะฮะไก่ผัดขิงไข่พะโล้แล้วอีกหลากหลายเมนูบอกตอนนี้นะก็คงไม่หมดนะครับแต่ถ้าเพิ่มไข่ต้มหรือว่าไข่ดาวบวกไปอีกห้าบาทโอ้โหผักกาดดองนี้น่าสนนะฮะนี่
โอ้ก็ยังถูกอยู่ดีอ่ะโอ้
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณป้าคนึงวิจารรัตน์ครับบอกว่าเปิดร้านตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะฮะขายตั้งแต่ตอนนั้นจานสามบาท
โอ้โห
สามบาท
ค่ะ
ตอนนี้ก็ สิบ บาทนะครับเพิ่มไม่ได้เยอะเลยนะครับแล้วบอกว่าเนี่ยต้องการจะขายราคานี้ไปเรื่อยๆเพื่ออะไรรู้ไหมฮะก็จะได้ช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
สิบ บาทก็เป็นราคาที่มันถูกนะครับถามว่าได้กำไรหรือเปล่าได้นะฮะแต่ว่ากำไรที่ได้ก็คือความสุขนั่นเองนะครับถ้าอยู่ในจังหวัดพิษณุโลกครับก็อย่าลืมไปอุดหนุนนะครับร้านข้าวแกงป้าคนึงนะครับข้าวแกง
อา ค่ะ
สิบ บาทนะครับ
ราคาดีมากเลยนะ
และที่สำคัญคุณป้าท่านนี้ครับนี่ได้รับรางวัลผู้เสียสละเพื่อสังคมจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับต้องได้รับสิเพราะว่าขายถูกสิบ
โอ้โฮนี่ไง โอ้
บาทอะเป็นผู้เสียสละนี่
ช่วยคนแบบรายได้น้อยนะจริง ๆ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ